นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอวะเมโสตังเอกังสัมมายังภะคะวาสาวาทิยังวิหารติจิตาวเน อนาถาปิณฑิกสารเมเตนะโคปนาสมาเยภะคะวาปนาโดยมีเตเล เอนะสมาเยในกาลเมื่อใดเอกังสมายังยังมีในกาลคำหนึ่งปุเปปียังมีในกาลเมื่อกันวันนั้น ภะคะวาอันว่าพระพุทธเจ้ายังเล่าเมื่อยังทรมานอยู่สติสัมดานในป่าเจตวนาอารัม แห่งนายอาณาถาปิณฑิกสามหาสถีอันมีในเมืองสาวัตถีตีนั้นเจ้าก็สะพอสิ่งเทวตาถิน อันมั่งปองบีเป็นอยู่บ่ขาดอันมีหมู่ขีณาสาวกาจัดอาราหันตาเป็นปริวานมีเจ้าสารีบุตรเถรเป็นประธาน สมเจงคันเดินแนวงำผ่านแผ่วปริสุทธาภาก็เทศนาภัยโปรดเขานี่หลู่สุมมา ปฏิจาสัมพิตาตั้งหลายสาลาพิญญาณกี่ในตนพาตนคู่แก่นเงาตนเป็นเจ้าแก่โลกาวันนันเด อาทาในกาลานั้นโสดอาราหันตาเจ้าโดดจุมนุ่มมาในโรงธรรมาภากาสาลาแก้วกูเมื่อสัพพยุเจ้าอยู่ภาวนา เจ้าก็เขาก็มาโจตนาการไล่เยื่องอันเป็นเครื่องบูชา ว่าบัดนี้นาคนเหตุผู้ใดอาจโมหะอันว่าตานเทวทัตนี้นาเครื่องขาดมันย่อมขนาดสัพพัญญูเบาอินดูนอไทยตุงมือไขสา มันมาปองสันนี้ใจใจเราก็บอกว่าแต่กะตามนี้หนีหมู่อาลาหันตามีปอหมื่นคอโลตินาสาจันก็มีในกาลามือนั่นแล อาทาโคภะกาวาในกาลานั้นใจต้นแก่นไทยพุทธาโกรมสมปานเรากาแก่ม่านไขกวางแผ่ธรรมเทศนา สู่ตอนได้ยินแล้วตนแก้วโลดดีลาไปสู่ดงธรรมาภกาสาลานยิ่งตุนแก้วจิงบูชา ว่าปิคาเวโนลาปิโคตั้งหลายอันมาย้ายกันเป็นหมู่อันยังอยู่เจนตาโจตนากันไปตันแล้วพาตนแก้วหากมาจนเสกำสนเตไหลหมู่สู่ตันปล่อยอยู่สงัดไปมีจา เมื่อนั้นภิกขุตั้งหลายมวลมากสะพอหากวันตาวาภะกวากาเลตนเป็นที่ไว้ผ้าแก่นไทยสัพพัญญู ตนเป็นคู่แก่โลกาน้อยจังมาจะถึงกำตั้งมนปุนดีเงืดบาปไม่มืดปาโล ยังมีเทวาตันตนถอยออกมาพากอบโดยหิงสาแก่ตนพุทธาที่ไว้ตู้กาไฟวินอัมมากเล่นนา เมื่อนั้นสัพพัญญูตนบุญมากตนเจ้าอ่านเจนจาตันเทวาตันมาบีเป็นเบาใจมีจากนี้สิ่งเดียว ผู้เปปีในกาลาเมื่อก่อนเบาหันการไกกาต่อปองเว้นมาจงจากทนขนาดหลายตี มันเบายินดีโดยกูไทยยามเมื่อกูได้เป็นโพธิสัตว์เจ้านั้นเด ยามนั้นตนแก้วอยู่ตรงนี้เป็นปกติเบาปากตุนแก้วอักเศร้าผ้าก่อลำน้ำนักหนาแก่เพื่อกระทำรหัสลีลา เหลือจากนี้ปันติก็มีในกาลาเมื่อนั้นเด โสปนาอากาสามีพันเตภะคะวาตตาในกาลานั้นใส่ส่วนว่าปุงเต็นไทยหมู่กินา อันเป็นสาวกามวลมากมีภิกขุตนจาลาตวยโวหันก่อนนมาสการข้ามไปยังตนแก่นไทยพุทธาโกรม ยอผ้านมมือซิมนิ้วต่างหวังคิ้ววันตาวาคาเลผ้าสอสดาตนนั่งเก่าผ้าเป็นเจ้าหางเทศนามามีในปัจจุบันเต็มแต่ฉันนี้ยามเดียว เหมือนไฟเริงรุ่งตนขาจุงแรงอันต่ออาติธรรมไปแจงขอพระพุทธเจ้าจุงจักเทศนาอาทาสถิตารังในกาลเมื่อนั้นเรา ยังมีเจอจานเจ้าสัทธิหลงสมบัติมีสาสู่อยู่แก่นเต้าจำปาเป็นมหาสัทธิใจจาม มีจิวาทโปตามีโสภายังหนุ่มนาตาจุมบันงาม มีภาริยาตามเบาเศร้าเป็นเจ้าแก่เงินคำสองบุญนำตั้งกูตุ้งเมื่อสวยสุข ตามสนุงปอแป่งแหงตันเจ้าผู้เมอยู่ต่างเตนนนาวจุมจิงเย้าตามปิงบ่อปอมือนางโสดนางสัทีก็หล่นทงกะผ้าสิบเดินตัดพันแผ่กำผ้าแก่มีมา สานเด่นกาผังตวงเป็นนายอ่อนกุมมารสมเจงคันหมดปอดเหือมน้ำหยอดดินคำสองตาดำย่ายามสองไผ่จามเหมือนจังแต้มหังพิจารณา ญาติกาก็เอาฝ่าพื้นเตบมาร่ำเขียนกุมมารแม่นมวานป่อนหน่อยโสอปาริภาคีไปนาเตนานโลสนว่าเจ้าน้อยหนอโปลา ถึงเวลาไม่มารู้จังกว่าเตียวไปสนว่านั่งผิวใสผู้แม่ก็ทงกำผ้าแก่10 เดือน การโบรามนการก้อยก็พาสุดได้หนุ่มน้อยหนาติงรำเป็นนางงามจ้าจวนเหมือนเข็มตอนจันหอม ผิวขาวปองดั่งแก้วงามเดือดเดวเป่งตาญาติกามาแต่ทาลับด้วยผ้าพื้นแป้งเหมือนจันแดงหอมยิ่งจริงใส่จือนางแก้วอันจันตาวันนันเด เตทีกากุมาราในเมื่อสองกุมารปีน้องเกินหมต้องแม่เดียวกันมีลักษณะทนถูกเป็นหลุงเนื้อเต็มตา ผิวสมพันหม่อยมื่นหน้าตาติ่นพื้นแข้งปุ่นดีแยงตาผ่อสองหน่อเจ้าพุทธาวงศาส่วนว่าเจ้าโปราผู้ปีลู่ที่ถอยคำคอน ส่วนว่านางจันตาผู้น้องเกินลมต้องแม่เต็มมามีโสภาเลอหลากลู่จังป่างก็แก่หน้าตาเลวิดบวงกิ้วก้อมฟังเราลึง ปุนดีปื้อใจจ้าปัญญันพาลงมาเป็นที่นานาดน้อยงำเบาถอยดีหนีใน3 ปีจึงไกวเกินออกต้องแม่มาดา ตึงหาเผือพึกแอวยังหมอกเล่นจังลิงลำไปมีความเก่นจ้าไปจังหวะกำเมืองสนว่า นางบุญเริงผู้แม่ก็มั่งลูกแต่เมืองคน ตายเมื่อบนล่าลูกข้อร้ายถูกตำมาเบาอะไร สังสักสิ่งนางแก้วจึงมารันนา ลาบุตาสองหน่ออยู่กำป่อลุมลาหึงมื่นนานมาตาใจดำดำขอบปีไปสองยิงใจอ่อนน้อยสถิก่อยโจจา เลี้ยงบูตาอุ้มหอบเต้นยามผ้าความด้วยอุปาการอาหารป่อนหน่อยเลี้ยงลูกน้อยสองคน เป็นเวบนลำบากบ่ได้พังไปไหนเป็นตุ้งใจแต่เราบ่เหมือนดังแม่เจ้ายังมีร่างสองสีลุงต่ออุ้มหอมหล่อปากคอสองสอบ่เอ้ยน้อยหนาเขาการไกตา ถึงยามนอนก็ความยอมร่างลุงตั้งสองตุ้งวานอุ้มจูบมือลูกเนื้อปากขวัญสองโบสวรรค์ลุงแก้วรักโบแล้วสุดใจ จักไปไหนให้อ่อนแอบ่มีแม่เต็มตันสองมือพานหน่อยว่าลุงกำผ้าใจยิง ใจเบาเครื่อง เพิ่งใจยังเครื่องภายสักทีลงใจปั้นโป้งใจจ้าหวังไข่ในแม่หน้ามาเต็ม เยาว่าสุขาเสมใจหมอกขึ้นต่อลูกตั้งสองเยาว่าตั้งมองใจมื่นมั่งแต่เคยอันถึงยามได้ลมเหล่าคือสองเจิงเจ้ายินดี รวยสองสีลูกต่อปอสัทธิเจ้าขึ้นข้านิ่งใจขึ้นไปมาโตเก่าขึ้นไล่เผาสนเตหลุดเอามีผู้ใหม่สั้นเอิมไหลสัทธิลงใจยินดีกับลูกเขานำถุงปันกิน สัทธิยินใจจอดบ่เหือร้อนสักวันวันหันเล ตาตาในกาลานั้นเราสัทธิเต่าจมเตกำโดยมีผู้ใหม่รักหญิงไว้เป่งหายังภาริยาอุ่นเนอก็การเบอสักยำ โดยมือนานจ้าลำป้อคมทำปีปลายส่วนว่านางสมสายแม่นาสัมมาเลป้ามานสิบเดินขั้นทนแก่ป้นต้องแม่เป็นใจ ญาติกาหลายมวนหมากแม่นุ่มหมากลุมลามึงนั้นมาขึ้นใหญ่ ถึงจังแต่กันเรินใจผู้เฟินลุงแม่ลุงแม่รักนั่งแก่แต่นี้นี้ บ่มีสั่งมาเต็มได้ยังลูกหนอไทยใจเดียวใจปั้นเจ้าขึ้นคุงลุงเจ้าลุงคำเจ้ามือนาน ปั้นดังสองกุมมารผู้ป่อจังพาจนแป้ลุงน้อยหนอตนกู จังพาจนแป้ลุงน้อยหนอตนกูมนคำดูกองก่อกูก็ตั้งเบาใดแดนตั้งไว้ลูกกูปอกแดนก้อยจ้าเลวาอัน พี่แม่พี่พายขึ้นเวงใจเบาเต็งปาโลจังลงโพจูสอเก่ายอต้อกำพัง ว่าสองกุมารเครื่องขามข้านำคมมิงสายังบูตาโลผู้น้องมาปุ่นปองสุนใจเป็นสันใดแต่เรารู้ว่าปองเจ้าสองขา จำมือมากะตำดังเก่าแม่นพ้นปีเหลือดังกันว่าเจ้าจอมแป้งร่างดูคือแม่ลุงลามีดินดูเจ้าจอมสีนุ่งน้อยอันตรงถอยเสคน จังเอาตนนี้จากเอาลุงผากนี้ไปตายตันใดอย่างแล้วรามแม่ลุงกว่าจอมกัน ดีเหลืออันเสจังอยู่ปอลูกดูแกนตรงต่างเดินสมไผ่เอาปอไม่กันดีอันบ่มีลูกน้อยลาปล่อยอยู่เต็มตันเป็นคนสังก็อย่าดังดีกว่าเรือเจ้าสัตเทียมีบุตาเป็นกูเปิ้นอยู่ลุมจังนั่นจ้า พี่บ่มีเป็นดังนี้จังเก่าที่ดาฟังพี่บ่หวังขึ้นถูกจังไข่คือแม่ลูกอยู่เต็มห้อง เอาสองดงรามปีน้องไปปล่อยห้องดงนานไก่ตาคนล่าลอยลาปล่อยไว้ในเดอในเถินเสือมีจงจังนี้ขึ้นมาเล่นเก่ายามนั้นเต่ายินดี อยู่สุขใจดีเบาเศร้าเราพ่อแม่อยู่งั้นกันมันก็มากระตำสอดถอยมั่งไข่สองอ่อนน้อยทรงตกพัน วันนั้นเด สาธิสุตวาจานางภาริยาในกาลเมื่อนั้นส่วนว่าสาธิผู้ใจหมอยินกำสอนางเมวาจังมีเสเบาอยู่ลาผู้เท่าตรงพัน ความตัณหาหมื่นกุมโมหะสุมปาโลใจโมเมาผังเผายิงเมกว่าวจำไป มีอะไรร่างดวกวันผูกเต็มวันรือกังอืออาธาถวมปังว่าผ่อนลืมเสโตนางมีสัมเกตนาสมเสดบางยัง ฟังกำสอมีมันนาตาตัง คิ้วแก่ตากำใหญ่มาแถมบ่มาแอมเมื่อมคังบ่วาง บ่อ้างว่าเป็นโพตาเดนโคตุ้มเมื่อปุนดีเบื่อใจมันแน่นา สาส่วนว่าสาที่ลงผู้เป็นป่อลวนฟังกำสอมีมันบ่ทงหันลุงเต่าวันพุงเจ้ายามไง จะลมใจลุงเต่าตึงนางหนุ่มเนาจันตาว่าสำเล่าลาป่อลูกทุ่งเดียวกลางดงบินโบบานดอกไม้สองหนอไทยจุงไปจอมป่อเตอ อาทาตาราเกวาตานังสุตอส่วนว่านังจันตาผู้น้องยินปอร้องว่ามามาสองขามาด้วยดีผู้ปีถิ่นควยคายตำป่อสองเจ้าหน่อจอมกัน ไปตึงวานดิ้วดีเบารู้ตีหนใดเตียวตั้งไก่อินหวาดไปร่อนลองดงนายามนั้นนาตาวัน ลงว่าวังจังไก่ลองปอแดง สองปึงแปงอย่างเขาปอเจ้าหักจนกินสองนาลินอิ่มแล้วเจ้าหน่อแก้วปุรา หางเผอมาเสือไว้ไตหลุมไม่เผยหนาสองบูตาแรงฝ่อปังตันหล่ออเอสาตาแลหมวยค่อยสองอ่อนน้อยลับไปกังดองไฟป่าไม้สองหนอไทยทับวีก็มีวันนั้นแล อาทาติสวสถิปิตาเตคติกุมารณีปาปิโนในกาลานันสถิปิส่วนวาสถิผู้เป็นปอ สวก่อแรงหันแต่กุมมารายังกุมันอ่อนน้อยข้าค่อยก่อยนอนดีนิปาติโนยามนั้นส่วนว่าปอสถิก็รังนี้มาเบาย่างเตียวตำพังมากา เดี๋ยวขึ้นมาเตียวตองขึ้นขึงคองไปมาก็มีใจสนิหารังดูขึ้นใจถูกมือไปหลังมือแม่ยังอุ้มหมอบจุ่มจมกวานป้าปอน สองมือพันตื้นจองขาปีน้องลุมลาบัดนี้นาบ่มีแม่ตกนั่นแก่แดนตายกังดองดานป่าไม้ดุงแก้วแก่นไทยกูตายฝูงเสือไล่จักกว่าสองกำผ้าเป็นอาหาร แก่ดงดานห้วยใหญ่กูก็บ่จังได้ไปหันยังส่องจำทันลุงแก้วปอสองจาเลนอ สัทธิจิตังหาตายังมาโนลำมังพุทธกาส่วนวาสัทธิผู้เป็นปอกก็ลำปึงต่อบุตตาจือขึ้นมาหาลูกแม่นจือถุงคนตายสำเราราปอลูกคนขึ้นถุงจำกัน ตาเนตายตันใดลมมองปอลูกน้องกันไปหากันว่ามันคันนิ่งใจสันนี้แล้วก็ปอกมาสู่ลุงแก้วกลางดง เจ้าหัวคงป่าไม้ยังไปกว่าเพียวถึงซ้ำจือขึ้นคำเล่าอันมีเหล่าจำนี้แต่หัวตีว่าแล้วเย้าย้อนแก้วนี้สิ กำสนเตเขาออกสัทีซ้ำปองขึ้นมาน้ำตาปังให้สั่งยังหลุงน้อยปากกวนเตียวตั้งคันปั้นปองปอทนความซ้ำตี กำเว้นมีจานแล้วหลุนล่าลุงแก้วกลางดงขึ้นสู่คงบันก่อมาเพียวเล่าเดินเยโตนางเมจินเย้าเย้าอาสองหนอเต้าหากมารันนาจาเล เตกุมมาโลปาพุนจันติส่วนว่าสองกุมมารปีน้องอยู่แก่ห้องดงนาถึงเวลาตื่นแล้วปล่อยบ่หันป่อแก้ววันใด น้ำตาไหลยามหาสอหาป่อไปมานั่งจันตาผู้น้องร้องหาปีไปมา นั่งจึงทำจอโปราปีอายว่าโปราหากไปไหนรู้ว่าไปตาน้ำนั้นมารู้ว่าไปหาพาลาลูกไม่จังมาสองแก่นไทยเราลา บอกอ่านปอไปเก็บอำปาลุงใหญ่ไก่นั่งเจนนั้นมาเมื่อนั้นจอโปราให้รามอุ้มน้องเจ้าหนังกำบุก น้ำตาตรงให้สอว่าปอขาไปไหนสังเบามาปอรู้ปอย่อลูกไปดีอยู่ตันใดรู้ว่าปอจอมใจไปแอวเข้มลูกไม่อำปา กันว่าได้ปอกมาหาสำกวนราไหวปอกผ้าดำดอกไม่ปอกเมื่อเรินจาเล เมื่อนานนางพังกำปีนาปีให้สะอึกคำท่องตีนตั้มเตียวตองสองปีน้องสะเดินดองพัมแก่ดงก็คงไปใหญ่สหาปอไปมา รู้ว่าปอรากว่ากว่าตรงไกเป็นสันใดเบาจางสองปีน้องแสงคำมา รู้ว่าปอเราลาเตียวมากาปั้นปากไปร่อนห้องเมืองใดปล่อยมาลาสองจอมไทยรุ่งน้อยมาปล่อยไว้ในดอง ตายในโคงไว้ใหญ่ลาไว้หากล้อมมันจาเลนอปอเอ้ย พระปิตาเอ้ยปอคือขาสังบ่มาต้องนาอยู่นาลูกจนมือนี่จา คือสองคนพี่น้องเกิดหนุ่มต้องแม่เดียวมาปอลุ่มลาแต่น้อยแม่สังได้มาลาปล่อยตายเสียไว้นอบัด มันนี่คือราวีด้วยปอเลี้ยงต่อนายิงพัน ดองว่าคือข้าเบาตายสีในป่าก็เล่นว่าจังเป็นคนโตข้าจังลุ่มลาปอเจ้าตรำต่อเต้ายาวาจีวัง แม่นว่าโตสาเลตนขอปอเจ้าผลคำมาล้อนว่าได้ปามาตาหึงอย่าปอสุภาพอันดีวจีกำไหลเผาตนปอเจ้าหากลุ่มลาตั้งแต่เมื่อคือข้าน้อยอ่อนยังแดง ปอจอมแป้งร่างดูกอุ้มจุ่มเนื้อดมไข่ปอใจ ใบอุ้มเจ ลังเขียวมอใสเมื่อเป็นวัดไอปอก็จูจูคำเจ้าหลุมหลังหลังนอน เคอขาขอป้อนต่อปอ เย็นใจไหวนาหลอคำมาหนึ่งลา เมื่อนั้นสองโสภาหนอไทยเข้าป่าไม่คำมายังพาปิตาตนปอสุนโจพอหันไก่เตียวตั้งไปไหลเผาความตีเก่าไหลตี ก็บ่อันจอมสีป่อจอต่อเต้ารอดต้องวันนางจันตาร้องให้ป่อองไทยเอ่ยว่ามามา พาปีตาเอ๋ยป่อคือข้าปล่อยไว้นากว่าหุ่นใดคือข้ามีใจร่างป่อขึ้นใจต่อเจ้าหญิงพัน ใจปันกีโดยดอกไม้เราป่อลุงจึงได้ตรงพันนี้แล เมื่อผิวสอบอปีอายก็ไหวนารอจึงตาวาสีจันตาเอ๋ยอย่าให้ปีกันไทยยินผันกังดองดานเบามีกูเต่ามีราปีน้องอยู่กำไฟ เป็นตุ้งใจแต่หล่อปองเจ้าหายไปสอหาในเบารอดตั้งแห่งหอนกังดงนี่เล เจ้าก็บินโบหามร่มเหล่าจูน้องเจ้าจันตาจำหลังมาเตียวมากาดกว่าลมน้อยสองรักไว้เตียวลมไม้ในตีไกลร้อยมา มีหินจ้าจำจางจนอาจน้องไปตำย่ำมาไหวนาล้อแกไกวหังต่อสองสีเหมือนจังมีกำปากหันหลังแต่บุญกุลเจ้าตนบุญเตียวกว่าดันป่าไม่ปล่อยไว้ มาดมห้อยปอกแล้วสองหน่อแก้วจำหลังตกตันได้ลมวางสองปีน้องก่อยเตียวมา นางจันตาอินอ่อนหอดไปเบารอดตินปองสองขาแดงเย็นเลือเดือดย่อยแก้วนั้นน้อยเบาเคยเตียวเตียวนางเดียวอิดหอดผู้ปีหอมเจหลัง สองเป่งกันนางนองปีน้องจ่องก็พันลังตีสะเลสะลำคือเกิดเกินต้องตึงดินได้สองจ้าสองใจยิ่งให้แผ่แรงเบาแป้กุ้งกิ้ว หลวดออกกันเตียวต่อเปลี่ยนสองเจ้าแก่นวินวอนมากเลยนา สุอาปาราปากีไปนาแต่นั้นรอสองเจ้าปีน้องเตียวมา จำตัวมาจ้าจวนมาร่อนน้องเล่นหลังน้ำตาปังน้ำนาร้องให้ว่ามาบา ร้องให้หาเยว่าปอตายในป่าคือข้าวารำมันนาโหยนอดังหรือปอเป็นจอเบาล่างลุงโตใส่ใจสังหน่อยล่าลุงน้อยเป็นกำผ้าเบาท่าลูกจนมานี่จ้า ยามนั้นสาธีได้ยินกำลูกมาตันถูกวันตาตำโบราณภาษาโลกปากจอมด้วยธรรมดาปอก็มาอุบายที่เราว่าลูกเต้าปอมา ว่าสายสิเนอาเอ้ยลุงล่างลาเป่าใจปอแต่งหน้าตาจังบ่ขึ้นไปล่างล่างปลายปิ้งไหวนาสู่มาเรินเปิดผีของมาจำนองเหยียดเปิดเตี้ยวดันจ่องหุ่นตั้งขึ้นว่าจังไปเอา ดงขานดอกไม้มือสองแก่นไทยยังนอนลูกกู้ดับเบาตื่นปอแก้วก็เบาตันจน หลดสะเดินลงเข้าป่าไม้บ่รู้หนไตแต่หนเหนือปอก็ขึ้นรอดสองคืออยู่แล้ว ปอก็เบาใจไข่ล่าลุงแก้วตรงพัน บันนี้นามาป้อมปั้นลุงต่อซ้ำได้มาหันกันแคมหล่อปอตอก็ออกเป็นมือพันนุ่มหอบมือหลุมเนอป้าขวัญวันนันเด ตามาทางปากาเสนโตสัทธาสัทธาสัพปัญญูตนเป็นคู่แก่โลกพระเจ้าสดนำมา จากอาเตตามาแจงพระจึงแสงเทศนาเป็นเนียกาทาวา อาราตาตาปิยาปุตาสามากตาตังนี้ ภิกขเวดูลาภิกขุทั้งหลายตนทงสินใสบ่เศร้ามีเกาล้านปวดยังไปจงจังฟังนิยายอันกูจังเหล่าปังเมื่อกูในเป็นเจ้าปุรา สวยทุกขาเวทนานมากในจาดนี้ดีนี้ในเมื่อปอสถิจมจูบยอมือหลุมปากวานสองโบสวรรค์ตือว่าใจบอกให้ตนกุนสัง หวังยินดีโดยป่ออยู่สังกองนั้นกันตุ้งวันขึ้นเบาขาบ่อาจดูตั้งขีเต่ายินดีอุ้มตื่นอยู่จมจินโซฟา หน้าตาใสมาหมอยลาลอยเล่นตำกันวันนั้นเด ตาตาในกาลานั้นใส่แม่หน้าใบใจงอซ้ำยอกำจูสวาลุงน้อยหนอสององค์เอา อันเอาลงเข้าป่าซ้ำได้ปองคืนมาอันเรากะตำนี่เหล่าเหมือนดังกำข้องูเห่าบางสีมันหลอดเตสักตอดตือมั่งจอดจีวัง กำโบราณว่าไว้กำใดอย่าบังสีจังเป็นพี่ไปนาบัดนี้ก็มาไกวในสองราวบูตาไปปล่อยซ้ำได้ปอกขึ้นมา กันสองขาไม่มาก็ขึ้นว่าไปหลังปอปอราจังเอาไปปล่อยขาเบาถอยกำเว้น จังปล่อยเว้นเบาขาดจำตนตันคาขานตายหุงจาเล แต่นี่ไปไปนากันว่าตันยังหวังดีก็ตีเอาสองสีไปปล่อยตีตันไก่ตีอันไพ่เมารอดไปปล่อยไว้ดงนา แอมตัวมาเคอ่อมตับก่อนพร้อมเคกินเป็นอาหารนอเขาขาไปตีตันไก่ตีอันไพ่เบารอดบ่มีจงดอดลอยตัง มีกองพันเป็นหมู่อันเป็นที่อยู่เสือมีตึงโบราณแน่เน่นจ้างงูสอนอ่างกินก้อน ย่างตามนหน้ากวางเขาอยู่อ่างดากินเป็นอาหารดีจ้าลำยำนั้นสองดาผำลืมใจบ่มีไผปังป้องได้อยู่สุขบัน ปานด่างบูตาคันดูน้อยตั้งปล่อยอยู่ในดงสองนงรามบ่มีไผมาลาบ่มีไผว่ากำงาน จังสำล้านลุงแก้วสูงเดินเดียวยินใจจาเล สาโสสนวานางสัตที่ผู้ใจบาปมันคำลาโพธิสัตว์กำลาดมันเก่าใจหาเท่าเบาโคไผจาไปใบเบาขาดเบาอาบได้แคมคำ ก็มีโดยพากันดังเขามานีแดปัทมาบุรณาจตกังนิทิตังขียาสังวรรณนาวิเศษ จาองเอตปุราพยาเบาน้อยถูกตนก่ออันมาวิสาจนาตำดังพระพุทธเจ้าอาเทศนามา ก็สาลิจาวุลมนกาลากุนเต่านี้ก่อนเด